เมื่อ อสม หรือผู้นำชุมชนได้รับแจ้งว่ามีคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเข้ามาในพื้นที่ จึงรายงานข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อจะได้ออกไปสอบสวนกำกับผู้ที่เดินทางมาจากกลุ่มเสี่ยง เพื่อกักตัวในเถียงนาตามชุมชนที่เตรียมไว้
ค่ะสำหรับมาตรการในชุมชนนะคะ การป้องกันกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะถือว่าเพิ่นเป็นลูกหลานบ้านเฮาเฮาทิมกันบ่ได้นะคะ คนในชุมชนนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะเพราะว่า ผู้ที่เดินทางมาจากนะคะกลุ่มเสี่ยงก็ให้อยากให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะเฮามีเถียงนาน้อยนะคะให้เพิ่นนะคะพักกักตัวสิบสี่วันนะคะโดยที่ทางนะคะอสมนะคะรพสตนะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะต่างๆนะคะก็ให้มาให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับด้านอาหารนะคะบ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะคะเฮาก็ให้มีให้สำหรับผู้กักตัวนะคะสำหรับผู้ที่เดินทางมานะคะ สำหรับ หน่วยงานต่างๆที่ให้ยื่นมือเข้ามาซอยเหลือก็มีทางรพสตอสมสาธารณสุขนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงที่ขาดบ่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้อง ได้ร่วมบริจาคนะคะมาซอยเหลือผู้กักตัวสิบสี่มือเฮาสิบ่ทิมไผไว้ข้างหลังนะคะเฮาสิสู่เฮาสิซอยเหลือทุกคนเพราะว่าทุกคนก็เป็นลูกหลานบ้านเฮานะคะเฮายินดีต้อนรับทุกท่านที่มาจากกลุ่มเสี่ยงแต่อย่างหน่อยต้องแจ้งนะคะผู้นำอสมรพสตอย่างหน่อยสองมือเฮาสิได้จัดหาสถานที่ให้ ไปด้วยกัน
ครับก็อ่าทางที่เดินทางมาจากกรุงเทพที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับขอให้ปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบของอ่าทางหมู่บ้านและก่อนสิมาก็ให้แจ้งผู้นำจักอ่าสองมื้อนะครับก่อนเดินทางมาแล้วก็ ก็บ่อยากให้เข้าไปในหมู่บ้านปานใดสำหรับผู้มีอ่าเถียงนาจั่งซี้นะครับก็อยากให้มากักตัวเป็นส่วนตัวของเจ้าของ ก็ให้ อ่ารับผิดชอบต่อสังคมนำ อ่า อืม แล้วก็ การอยู่การกินก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับทั้งอสมทั้งอ่าผู้นำหมู่บ้านเพิ่นดูแลเราเป็นอย่างดี นะครับอันนี้ก็ต้องกราบอ่าขอบคุณทั้งผู้ใหญ่บ้านกับอสมและสาธารณสุขจังหวัดนำเด้อครับอำเภอนำที่เข้ามาดูแลทางพวกผมเป็นอย่างดีครับ ครับสวัสดีครับ